พรรคภูมิใจไทยประกาศจัดตั้งรัฐบาลชูอนุทินเป็นนายกภายหลังจาก พรรคประชาชนมีฉันทามติในการสนับสนุนให้อนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ขณะที่พรรคเพื่อไทยแก้ลำโดยการยื่นยุบสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วการเมืองไทยอยู่ในช่วงที่เรียกว่าร้อนสุดขีดแล้วก็อยู่ในช่วงที่เรียกว่าเป็นโค้งสุดท้ายของการช่วงชิง การจัดตั้งรัฐบาลอย่างแท้จริงล่าสุดเนี่ยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยเกิดเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองหลายเรื่องด้วยกันเริ่มแรกก็ไปกันที่ช่วงเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนออกมาแถลงว่าพรรคประชาชนมีมติ หลังจากที่มีการหารือกันห้าวันว่าจะสนับสนุนอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นเรียกว่านายกรัฐมนตรีแต่ว่าภายใต้เงื่อนไขห้าข้อก็คือหนึ่งจะต้องมีการยุบสภา ภายหลังจากที่มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเป็นที่เสร็จสิ้นสองก็คือในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นถ้าศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าจำเป็นต้องทำประชามติเนี่ยรัฐบาลในสมัยหน้านายกรัฐมนตรีในสมัยหน้าก็จะต้องดำเนินการทำประชามติเพื่อที่จะสอบถามความเห็นของประชาชนทั่วประเทศในทันที ข้อสามก็คือว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าไม่จำเป็นจะต้องทำประชามติ รัฐบาลในชุดหน้าเนี่ยก็จะต้องจัดให้มีการตั้งสสร ขึ้นมาเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นรัฐธรรมนูญฉบับของประชาชนอย่างแท้จริงส่วนข้อที่สี่เนี่ยเงื่อนไขก็คือว่า พรรคภูมิใจไทยจะต้องไม่พยายามที่จะหาเสียง หาสสเพิ่มเพื่อเพื่อที่จะได้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือในช่วงที่มีการ บริหารงานเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดความบิดพลิ้วต่อข้อตกลงดังกล่าวพรรคประชาชนจะไม่เข้าร่วม การเป็นรัฐบาลแล้วก็ไม่ส่งคนไปเป็นรัฐมนตรีแต่จะใช้ ให้เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วก็จะใช้ช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยตรวจสอบการทำงานของพรรคภูมิใจไทยอย่างเข้มข้นนี่คือห้าข้อเรียกว่าตกลงของทาง เอ่อ เรียกว่าพรรคประชาชนเรียกว่า เอ็ม โอ เอ ที่พรรคประชาชนยื่นให้กับ พรรคภูมิใจไทยแต่ภายหลังจากที่ ตัวคุณณัฐพงษ์เนี่ยแถลงข่าวเนี่ยฝั่งพรรคเพื่อไทยก็ออกมาให้สัมภาษณ์กันเรียกว่าอย่างอึกทึกอย่างเรียกว่าเข้มข้นเลยสรวงศ์เทียนทองบอกว่าย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือเรื่องของกระบวนการยุบสภาได้เดินหน้าไปแล้วขณะที่ชูศักดิ์ศิรินิลก็ยืนยันเหมือนกันว่าเพื่อไทยเตรียมที่จะหาทางออกในการยุบสภาเพื่อที่จะเดินหน้าการบริหารประเทศต่อไปขณะที่ช่วงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีคุณภูมิธรรมเวชยชัยปฏิบัติหน้าที่นายกก็ออกมา confirm ยืนยันว่าได้มีการเสนอเอ่อเรื่องของการยุบสภาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่สองกันยายนก็คือเมื่อวานนี้แล้วก็ยืนยันว่าด้วยเหตุผลที่ว่าตอนนี้การเมืองแบ่งเป็นสามฝ่ายฝ่ายหนึ่งคือคือรัฐบาลเสียงข้างน้อยก็คือพรรคภูมิใจไทยฝ่ายหนึ่งก็คือพรรคฝ่ายค้านก็คือพรรคเพื่อไทยแล้วก็ฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายที่เป็นทั้งรัฐบาลแล้วก็เป็นทั้งฝ่ายค้านก็คือพรรคประชาชนซึ่งคุณภูมิธรรมก็บอกว่า อ้างว่าไม่เคยมีการเมืองแบบนี้มาก่อนแล้วก็บอกว่าอ้างว่าการเมืองปัจจุบันเนี่ยสับสนอลหม่านแล้วก็มีการดึงตัวสสมีการซื้อสส สภาพเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีแล้วก็ถ้าปล่อยให้ประเทศเนี่ยเรียกว่าเดินหน้าสู่แบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ความเชื่อมั่นของประเทศเนี่ยเรียกว่าลดลงเมื่อปรึกษาฝ่ายกฎหมายแล้วก็คุยกันในพรรคเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นว่าทางที่ดีที่สุดก็คือเรื่องของการคืนอำนาจให้กับประชาชนจัดการเลือกตั้งใหม่แล้วก็เลยตัดสินใจยื่น ยุบสภาไปแล้วก็ขอให้เป็นพระราชอำนาจในการตัดสินใจว่าจะ มองเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรแล้วก็มีการกราบบังคมทูลเรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองไปให้ทราบด้วยก็เรียกว่าตัวภูมิธรรมเนี่ยยังประกาศอีกว่าขอให้พรรคประชาชนแล้วก็พรรคภูมิใจไทยเนี่ยให้รอฟังพระบรมราชวินิจฉัยก่อนนี่ก็เรียกว่าผูกคอกันเลยทีเดียวสำหรับภูมิธรรมที่เรียกว่าประกาศว่าต้องให้ภูมิใจไทยกับทางพรรคประชาชนเนี่ยอย่าเพิ่งรีบทำอะไรนะให้รอฟังเรื่องนี้ก่อนแต่ว่าขณะเดียวกัน เมื่อภูมิธรรมให้สัมภาษณ์เรียกว่าเสร็จสิ้นนั้นประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาแม่เรียกว่าร้อนแรงจริงๆอนุทินชาญวีรกูลก็นำเรียกว่าพรรคร่วม ที่เป็นพันธมิตรทางการเมืองประกาศจัดตั้งรัฐบาลเลยมีการเรียกว่ามีทั้งคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์หัวหน้าพรรคกล้าธรรม คุณสันติพร้อมพัฒน์แกนนำพรรคพลังประชารัฐมีคุณสุชาติชมกลิ่นรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติมาร่วมเรียกว่าแถลงข่าวโดยมีสสทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบหกคนโดยในหนึ่งร้อยสี่สิบหกคนเนี่ยก็มีสสจากพรรคประชาธิปัตย์มีสสจากพรรคเพื่อไทยบางส่วนเนี่ยเข้ามาเรียกว่ายืนเป็น background แล้วก็สนับสนุนด้วยคุณอนุทินก็ยืนยันว่าหนึ่งร้อยสี่สิบหกคนเนี่ยจะเข้าชื่อแล้วก็เสนอไปให้พรรคประชาชนเพื่อที่จะเรียกว่ายืนยันว่าจะร่วมรัฐบาลด้วยกันแล้วก็ตัวคุณอนุทินนี่ก็เรียกว่าขอบคุณพรรคประชาชนที่ให้ความไว้วางใจในการสนับสนุนตัวเองเนี่ยขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้วก็ประกาศว่าหลังจากนี้เนี่ยเมื่อได้เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างแท้จริงอย่างถูกต้องตามทำนองคองธรรมเนี่ยตัวเองจะตั้งใจทำงานแล้วก็จะรักษาสัญญาโดยเฉพาะ เอ็ม โอ เอ ที่ได้มีการเซ็นลงนามกับทางพรรคประชาชนนี่คือฉากทัศน์ของการเมืองในปัจจุบันยังไม่แน่ว่าตกลงเนี่ย อนาคตเนี่ยจะไปออกทางไหนแต่ว่าตอนนี้ดูแล้วเนี่ยหนทางในการ เดินหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยในการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่ามีอยู่สองฉากทัศน์ด้วยกันฉากแรกก็คือทางฝั่งภูมิใจไทยเนี่ยก็จะต้องเรียกว่า เดินหน้าไปสู่เรื่องของการเปิดสภาเพื่อให้มีการโหวตนายกรัฐมนตรีภายในช่วงเวลาวันที่สาม สี่ ห้าหรือวันที่สิบนี้ให้ได้ขณะที่ฉากที่สองก็คือว่าพรรคเพื่อไทยก็ต้องพยายามลุ้นพระราชกฤษฎีกายุบสภาให้ลงมาโดยเร็วเพื่อที่จะได้จัดให้มีการเลือกตั้งใหม่นี่คือเรียกว่าสองทางที่เรียกว่าเป็นอยู่ในขณะนี้ส่วนจะออกทางไหนก็ต้องติดตามกันต่อไปการเมืองไทยยังเรียกว่าร้อนแรงจริงๆชั่วโมงนี้